おはようございますเช้าวันที่2ของมากีคอโนที่บ้านน้ำผึ้งค่ะ วันนี้มากีจะพาไปที่แตกต่างกับคันที่แล้วนะคะ อย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยแค่ที่นอนก็แตกต่างกับคันที่แล้วเยอะเลย ถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมก็ลองดู มองข้างๆมากีสิคะ ที่นี่นะคะน่าสนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ เอ๊ะอยู่ไหนนะอุ้ย หน้าคุ้นๆคนนี้แน่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมากิครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจ้ครับ
หนูดูจากเว็บไซต์แล้วอยู่เท่ๆอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เท่แต่ไม่หล่อ
ปกติฝรั่งป๊อกๆเนี่ยนอนแต่โฮมสเตย์นอนกับชาวบ้านแต่วันนี้ทีมงานให้มาที่นี่ก็เลยอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรพิเศษอะไรล่ะคะค่ะ
ครับ ความพิเศษก็คือจะเขียวมากอย่างที่น้องมากิเห็น
ค่ะเห็นด้วย
เป็นธรรมชาติมาก แต่ว่าอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียว
อืม
ก็คืออยู่ไกลจาก BTS บางนาแค่ประมาณ
ค่ะ
5 นาทีเอง
โอ้5 นาทีเอง แล้วพี่ชอบพามากี่ดูในโรงแรมได้ไหมคะ
ได้ด้วยความยินดีเดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะดูกันเนี่ยก็คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะอยู่นี่ดูอันนี้เหรอคะ
นะครับ ใช่ อันนั้นดูไม่ได้ครับ
ค่ะ
ดูด้านหน้าขวาแล้วกัน
เอาน้ำขวานี้เป็นอะไรคะเอ้ยทำไมขวดน้ำอยู่
ใช่ อัน ไม่ต้องเรียกอะไรให้มันสวยหรูมากมันคือขยะคือขวดพลาสติกที่ใช้แล้วถ้าเราเห็นคุณค่าของเขานิดนึงเนี่ยเราก็อาจจะทำมาเป็นกระถางต้นไม้เพื่อมาปลูกพืชเพื่อมา
ค่ะ อ๋อ
ปลูกผักสวนครัวก็ได้
โอ้อันที่ผูกอยู่คือผักอะคะ
ใช่อันนี้คือผักบุ้ง อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือผนังธรรมดาแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้
อือหือ ก็ไม่ธรรมดานะสวยนะ
ใช่เราเลือกที่จะใช้ขยะจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นไม้ที่ลอยเข้ามา
โห
แทนที่จะปล่อยทิ้งให้มันเน่าเราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์โดยให้เป็นงานศิลปะบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเห็นว่าไม่มีค่า
โอ้ อือหือ
แต่ถ้าเราเนี่ยทำให้มันมีค่ามันก็มีค่าขึ้นมาได้ถ้าธรรมดาพี่อาจจะไม่มีคุณค่าแต่วันนี้เนี่ยมากิมาสัมภาษณ์พี่พี่ก็เลยรู้สึกมีคุณค่า
มีปากหวานด้วยค่ะ
ทันทีเลย
อันนี้คืออะไรล่ะคะต่อไป
อันนี้เป็นห้องส่วนกลาง
ห้องสองกลาง
ใช่คือถ้าเป็นโรงแรมทั่วไปเนี่ยคือต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเราอยากให้เขามาเจอกันที่ห้องส่วนกลางจะได้รู้จักกันรู้จักคนแปลกหน้า
ใช่ค่ะ คือทำไมถึงตู้เย็นอยู่ที่สองกลางนะคะ
ส่วนกลางก็เพราะว่าถ้าเรามีหนึ่งตู้เย็นสำหรับทุกหนึ่งห้องเนี่ย
ค่ะ
มันจะสิ้นเปลือง
ถ้าเป็นแบบตู้เย็นเยอะๆก็มี10ห้องก็ต้อง10ห้องมีตู้เย็น
ถูกต้อง
ก็จะจ่ายค่าไฟเยอะขึ้น
ใช่
ก็จะจ่ายไรกับโลก
ถูกต้อง
ช่างร้ายเหลือทน คนอะไรไร้ความปราณี ช่างร้ายเหลือดี
แล้วพี่เจ้าคะตอนนี้มากี่อยู่ตรงไหนของที่นี่คะ
ตอนนี้เนี่ยเราจะอยู่ ประมาณริมนี้ของมุมนี้ของเกาะฮะ
ตลาดน้ำก็อยู่ตอนนี้ถ้ามากี่โดนจากบางกอกทรีเฮาส์ไปที่ตลาดน้ำใช้เวลากี่นาทีคะ
15 นาทีครับ
15 นาที
คนญี่ปุ่นชอบเดินเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคนญี่ปุ่นเดินเร็วเนี่ย10
มา
นาทีก็ถึง
กี่5 นาทีอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
พูดเล่น โอ้โห สวยมากเลยค่ะที่นี่ที่ไหนให้คุณจอบอกดีกว่าที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่คือโรงแรมบางกอกทรีเฮาส์ครับ
รู้ค่ะ ที่นี่ค่ะที่นี่
อ๋อที่นี่คืออยู่บนดาดฟ้าของห้อง
ค่ะ ถ้าอยู่ที่นี่ก็รู้สึกเป็นแบบอยู่กับธรรมชาติมากกว่าปกติจะอยู่ที่โรงแรมก็อยู่ในห้องแล้วก็กระจกก็เปิดไม่ค่อยได้อะไรใช่ไหมคะแต่ที่นี่
ถูกต้อง ใช่ ส่วนใหญ่เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเขากลัวเรื่องความป่ลอดภัยเนอะ
ใช
คือทุกๆคืนเนี่ยทางพนักงานเขาก็จะมีของขวัญมาทิ้งไว้บนเตียงให้กับแขก
Welcome to โอ้อันนี้คือกิฟต์
ใช่ครับทุกคืนนี้เราก็จะหาอะไรที่เป็นสิ่งของที่มาจากพื้นที่นะครับอย่างเช่นลูกตีนเป็ดเนี่ยถ้าเรารดน้ำเขาทุกวันนะครับเขาก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นไม้
อ๋อ อือหือ
แม้แต่การ์ดที่เราใช้ในการเขียน
ค่ะ
โน้ตให้กับน้องมากิเมื่อคืนเนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ สมมติว่ากระดาษใช้ไปแล้วก็ทิ้ง
ใช่
ก็จะ
เป็นขยะ
ใช้ขยะแต่อันนี้ใช้แล้วก็ทิ้งก็จะกลับไปที่ดินแล้วก็
ใช่กลายเป็นปุ๋ย พี่ถามนิดนึง ทำไมแมลงถึงมีความสำคัญต่อโลก
ค่ะ เพราะว่า กินได้
ถ้าวันนี้เนี่ยแมลงตายจากโลกไปทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ อือฮะ
อีก50ปีจะไม่มีโลกอยู่
จริงเหรอคะ
จริงฮะเพราะว่า แมลงนี่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศมาก
จริงๆแล้วห้องนี้คือมี3ชั้นใช่ไหมคะ
3 ชั้นครับ
หนูอยากดูข้างล่างแล้วว่าข้างล่างเป็นอะไรค่ะ
ไปดูชั้นล่างกัน ได้ครับ